ซึ่งตอนนี้คุณก็มาอยู่กับผม Sala pao นะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับ ID Sala pao นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ขึ้น บ้านเลเวล3ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้ซื้อเป็น ลังเก็บน้ำพุนะครับผม เอ้ย อะไรวะ ลังเก็บน้ำอมฤตนะครับผม หรือว่าน้ำม่วงนะครับผม แล้วก็ลังเก็บทองคำนะครับผม แล้วก็ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังอัพเป็น Barbarian นะครับผม อัพเป็นเลเวล2นะครับผม ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับผม ซึ่งผมก็อัพ เมื่อกี้นะครับ แล้วผมก็ได้ซื้อของอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับผม ซึ่งมันก็เหลืออยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ ปืนครกนะครับผม ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะ ก็เก็บไว้เป็นอันสุดท้ายนะครับผม เพราะผมยังใช้ช่างก่อสร้างในการอัพพวกนี้อยู่นะครับผม ซึ่งผมก็ ขอเป็นพ่อมดกับบาบานะครับผม นี่ก็เป็นแคนที่ผม เพิ่งเปลี่ยนไปเล่นอีกไอดีนึงแล้วก็สร้างใหม่นะครับผม ซึ่งก็มีแค่2คน นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอไปส่งทหารก่อนนะครับผมนิดนึง ซึ่งนี่ก็เป็นอีกไอดีนึงนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะส่งเป็น พ่อมดนะครับผม แล้วก็บาบานะ ขี้เกียจรอไซส์เพชรเลยแล้วกัน ไอดีนี้ก็ไม่ได้เข้านานนะครับผม แต่ก็เข้ามาก็เละตุ้มเป๊ะนะครับ ซึ่งก็ได้มาแล้วนะครับผม เป็นพ่อมดนะ เผื่อแบบผิดมีอะไรผิดพลาดก็จะได้ปล่อยนะครับผม ซึ่งเราก็จะออกไปปล้นน้ำม่วงกันนะครับผม บ้านหลังนี้มีน้ำม่วง 7,000 นะครับผม ซึ่งก็เยอะนะ ซึ่งการที่ผมจะเข้านะครับผมเดี๋ยว โอ้ ก็เข้ายากอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะปล่อยเป็น อะไรดี บาบาแล้วก็ ให้ยักษ์มาโจมตีกำแพงนะครับผม แล้วให้ถูกป้อมไอ้นี่ตีนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะปล่อยมาตรงนี้ นะครับผม ยักษ์เป็นตัวแท้งให้นะ ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะครับผม ซึ่งก็ ค่อยๆโจมตีไปนะครับ เร็วหน่อยเร็วหน่อย ซึ่งก็เป็นไปตามที่คิดนะครับผม ยักษ์โจมตีปืนคกนะครับผม แต่ก็เหลือยักษ์แค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอาจจะไม่รอดก็ได้นะครับผม ผมทำการปล่อยบาบาข้างบนนะครับผม แล้วก็ บาตัวนึงเข้าไปโจมตีนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้สวยนะครับผมไม่มีอะไรผิดพลาด ตอนแรกก็คิดว่าจะพลาดนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร ข้อดีตรงที่ผมได้ซื้อ ค่ายกองทัพนะครับผมทำให้ผมบรรจุทหารได้มากขึ้นนะครับผม ก็เป็นการโจมตีที่ถือว่าใช้ได้นะครับผม ไม่ได้แย่ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะออกไปปล้นอีกตาหนึ่งนะครับผม ปล้นเอาน้ำม่วงนะ โอ้โหบ้านหลังนี้จนมาก บ้านหลังนี้น้ำม่วงเยอะนะครับผม 15,000นะครับเยอะมาก ซึ่ง แม่โจมตียากเหมือนกันนะครับผม ถ้าเราจะเอาน้ำม่วงเราก็ต้องเข้าข้างบนนะครับผม ซึ่งผมก็จะเอาน้ำม่วงนะครับ เอาไงดี ผมก็จะปล่อยยักษ์ไว้ตรงนี้ แล้วก็ ใช้พ่อมดกับบาบา ที่ได้มานะครับผม โอ้ยเอ้ยยักษ์จะตายยักษ์จะตาย ซึ่งก็ปล้น น้ำม่วงนะครับผมปล้นให้เยอะๆ ผมปล่อยบาบาเป็นตัวล่อนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้พ่อมดถูกโจมตีนะ ซึ่งพ่อมดก็โจมตีไปที่ป้อมปืนนะครับผม โอ้โหปืนคกก็โจมตีพ่อมดนะ เรียบร้อยป้อมธนูยิงพ่อมดจังหวะนี้สวยแล้วครับผม3ตัวข้างนอก ซึ่งป้อม คกนะครับก็พังเรียบร้อยนะครับผมซึ่งก็เหลือพ่อมดของเราแล้วครับผม โจมตีไปที่ปืนใหญ่นะครับซึ่งก็พังเรียบร้อยนะครับผมเป็นอะไรที่ดีนะครับถ้าโจมตีบ้านได้นี่ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่า โดนลุมนะครับผม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้นะครับแต่ก็ได้ดาวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ขโมยน้ำม่วงกับทองได้เยอะนะครับก็ถือว่าดี ซึ่งตอนนี้น้ำม่วงกับทองของเราก็เต็มนะครับผม เต็มแล้ว ซึ่งก็ ผมก็รอตัวนี้ที่มันกำลังอัพเป็น กำลังเก็บทองคำแล้วก็กำลังเก็บน้ำม่วงนะครับแล้วก็ บาบาเลียนนะครับผมซึ่งก็กำลังอัพอยู่นะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นแคนใหม่นะครับเพิ่งสร้างเมื่อกี้นี้เลย ซึ่งก็มันยังไม่ได้เปิดรับนะครับผมไม่ได้เปิดรับใครนะเพราะว่า ยังก่อน รอก่อน นานๆทีก็จะเปิดรับคนเข้ามานะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมนะครับผม ก็มีสองคนอยู่ข้างใน ซึ่งคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เราก็ได้ขึ้นบ้าน3นะครับ แล้วก็ซื้อของนะครับ แล้วก็อัพทหารนะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผม EP หน้า แล้วเดี๋ยวผมก็จะซื้อของให้หมด แล้วก็น่าจะอัพของตันหมดแล้วนะครับผม ไว้เจอกัน EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย